อาจารย์เอออกมาประกาศยุติบทบาทผู้บริหารวงหมอลำเสียงอีสานด้วยเหตุผลที่ว่า ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะเกี่ยวกับวงการหมอลำเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC หล้าน้อยกันได้ฟังพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกวงการเนาะครับผมเนาะสำหรับ ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับการออกมาประกาศของอาจารย์เอ มื้อนี้อาจารย์เอก็ได้ออกมาแจ้งเนาะพี่น้องผ่านไลฟ์สดอย่างเป็นทางการพี่น้องผ่านเพจ หมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรเนาะครับผมอาจารย์เอได้ออกมาไลฟ์สด พร้อมระบุเหตุผล ก่อนที่ตัดสินใจนะครับผมเนาะเข้ามา ทำ เข้ามาบริหาร เข้ามามีส่วนร่วมกับวง เสียงอีสาน และเหตุผลทำไมนะครับผมเนาะถึง ตัดสินใจในครั้งนี้ เรื่องราวจะเป็นแบบใด บ่าวอีสานเอา คลิปนะครับผมเนาะไลฟ์สดของอาจารย์เอมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันบางส่วน
การตัดสินใจทำในครั้งนี้มันเกิดประโยชน์กับผู้คนหมู่มาก ทั้งประโยชน์กับคนที่อยู่ในองค์กรหมอลำคณะเสียงอีสานได้มีงานทำได้เดินต่อได้มีรายได้ รวมถึงครอบครัวของเขาก็สามารถอยู่ได้ต่อไปโดยไม่ต้องเดือดร้อน และนอกเหนือจากนั้นคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับ คนอีสานที่มีศิลปวัฒนธรรมที่สามารถสืบทอดต่อไปได้ ผมจึงตัดสินใจมาทำ ในช่วงแรกในการบริหารจัดการหมอลำคณะเสียงอีสานครับ ผมต้องขออนุญาตสารภาพแบบนี้นะครับว่ามันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างหนักสำหรับผม หนักเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้มาก่อนเลย ไม่เคยบริหารจัดการหมอลำมาก่อนเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจมากๆคือผมอยากให้หมอลำคณะเสียงอีสานเดินต่อได้ด้วยความมั่นคง ผมจึงทุ่มเททั้งหมดที่ผมมี ทั้งชื่อเสียง แรงทรัพย์ เวลา แรงคน ทรัพยากรบุคคล ทุกอย่างทุกด้าน เพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด แต่คำว่าดีที่สุดมันไม่ได้ดีที่สุดในทุกเมื่อเทียบกับทุกที่นะครับ แต่หมายถึงว่าดีที่สุดที่ผมสามารถทำได้ ผมอยากส่งมอบผลงานให้ดีที่สุดให้กับแฟนๆ แล้วก็ให้ทุกคนได้รู้จักเสียงอีสาน หรือกลับมาชมเสียงอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งนี้มันก็ได้รับความร่วมมือจากคุณแม่นกน้อยอุไรพร ทีมงานของผม แล้วก็ทีมงานหมอลำคณะเสียงอีสานทุกท่านนะครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดปัญหาครับ มันเกิดปัญหา ในบางช่วงขณะ ในแต่ละช่วงก็จะมีปัญหาที่ต้องบริหารจัดการกัน แต่ว่าเราก็สามารถจัดการมาได้โดยตลอด ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกคนทราบดีว่าผมก็มีบทบาทหน้าที่ธุรกิจที่ผมต้องทำ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่มีเวลาที่จะสามารถไปเดินสายกับหมอลำได้ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาจึงมีทีมงานของผมมีเลขานั่นคือน้องเอ็มจิราพรนะครับเป็นคนที่ดูแลรวมถึงในฝ่ายหน้างานในงานไหนที่เอ็มไม่สามารถเดินทางไปได้ ก็จะมีคุณแม่นกน้อยอุไรพร มีคุณเอ็มนะครับ แล้วก็มีน้องแป้งที่ช่วยดูแลแล้วก็ส่งข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ จนทุกวันนี้ผ่านมาจนถึงจริงๆจนถึงช่วงปีใหม่เนี่ยปรากฏว่าหมอลำคณะเสียงอีสานได้สามารถเดินได้ และเราก็ได้มั่นใจแล้วว่าเสียงอีสานเดินได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมขออนุญาตยุติ บทบาทการเป็นผู้บริหารหมอลำคณะเสียงอีสาน ตั้งแต่วันนี้ครับ โดยในการยุติในครั้งนี้ของผมนั้น เป็นการยุติ ที่ผม ขอมอบทุกอย่าง ให้เป็นทรัพย์สิน ของคุณแม่นกน้อยอุไรพร ให้เป็นทรัพย์สิน ของคนในวงหมอลำคณะเสียงอีสานครับ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่ผมลงทุนไป ตั้งแต่ขนนก ทุกเส้นชุดทุกชุด ระบบแสงสีเสียง รวมถึงคานสลิง ลิฟต์ไฮดรอลิกใดๆต่างๆ ทุกอย่างผมขอมอบทุกอย่างนี้ให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพร เพื่อสามารถต่อยอดได้ในอนาคต รายได้ที่เกิดขึ้นจากผู้สนับสนุนนะครับ รายได้ จากผู้สนับสนุนเนี่ยส่วนที่ผ่านมาเราได้ใช้ในการบริหารจัดการภายในวงแล้ว แต่ส่วนที่เหลือนั้นนะครับ จะเป็น เงินสดเป็นรายได้ที่คุณแม่นกน้อยอุไรพรจะได้รับเพียงคนเดียว โดยไม่ต้องมีส่วนแบ่งให้กับผมเลยนะครับ ให้คุณแม่ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาครับ ในช่วงเวลาที่รู้จักกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ จนถึงทุกวันนี้ คุณแม่นกน้อยอุไรพรมีค่าใช้จ่ายที่คุณแม่ต้องดูแลที่ต้องใช้จ่ายนะครับ จึงมีการกู้ยืมเงินจากบริษัท และกู้ยืมเงินจากตัวผม เพราะฉะนั้น ผม ยกหนี้ให้คุณแม่ทั้งหมดคุณแม่ไม่ต้องเป็นหนี้ผม ไม่มีหนี้ต่อกันนะครับ ก็คือยกให้คุณแม่ทั้งหมดนะครับ อ่านไปด้วยนะ เพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยผมยกให้ทั้งหมดเพราะอะไรมันเป็นการแสดงความรักที่ผมมีต่อเสียงอีสานจริง ๆ กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรจริง ๆ แล้วก็อยากสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาของคนอีสานจริง ๆ โดยหลายคนอาจจะมีความกังวลใจว่าอ้าวแล้วต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรต่อ ให้ทุกคนสามารถมั่นใจได้แฟนๆหมอลำคณะเสียงอีสานมั่นใจได้ เพราะว่า งานที่เรารับผ่านบริษัทเสียงอีสานบ้านตอง 5 ที่เป็นงานจากวันนี้เป็นต้นไป ส่วนมากแล้วจะเป็นงานที่เรารับในเรทราคา 350,000 ถึง 370,000 บาทนะครับ นั่นหมายความว่าในทุกๆงานเกิดกำไรให้กับคุณแม่ทั้งหมด เกิดกำไรให้กับคุณแม่ทั้งหมด จริงๆแล้วในช่วงอย่างที่ผมบอกว่าผมจะต้องมาแถลงข่าว มอบสิ่งนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับ แต่ด้วยกันสถานการณ์หลายๆอย่างจึงไม่ได้มาแถลงข่าว แต่มันก็คือเหตุผลว่าทำไมช่วงหนึ่งเราทุกคนจึงได้ยินข่าวว่ามีการลดค่าตัวศิลปินในบางคนชั่วคราว นี่คือสาเหตุ เพราะผมต้องการจะบริหารจัดการทุกอย่างให้เสร็จให้มั่นใจก่อนปีใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนในวงกับวงและกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนั่นเองนะครับ นี่คือสาเหตุที่ผมเคยไลฟ์สดและผมบอกว่ามีเหตุผลที่ผมพูดไม่ได้ เพราะถ้าผมพูดตอนนั้นจะทำให้ขวัญกำลังใจของทีมงานนั้นอาจจะสูญเสียไป ผมจึงเลือกที่จะไม่พูด แล้วก็ลองมาพูดครั้งเดียวในวันนี้นั่นเองนะครับ ตัวของผมเองกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนั้น ตั้งแต่รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้ ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไว้ใจได้ และตัวของผมเองกับคุณแม่นกน้อยอุไรพร จากวันนี้เป็นต้นไปก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ว่าทำงานร่วมกันในฐานะ partner ทางธุรกิจ
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง นี่คือบางส่วนบางตอนจากไลฟ์สดเนาะครับผมเนาะ ของทางอาจารย์เอ ที่ได้ออกมาชี้แจงและออกมายืนยันพี่น้อง
แล้วก็ เดือน
ยุติพี่น้อง บทบาทจากผู้บริหาร จากทีมบริหารของเสียงอีสานนะครับผม หนี้ทั้งหมดที่ทางวงทางคุณแม่นกน้อยได้กู้ยืมทางบริษัท กู้ยืมทางคุณเอ คุณเอยกให้ทั้งหมดพี่น้อง ที่ต้อง ทำไมเพิ่งออกมาประกาศนะครับผมเนาะ ก็ด้วยเหตุผลนั่นแหละพี่น้องว่าต้นปีก็เกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นแหน่เนาะครับผมเนาะ กับวง แล้วก็ทางคุณเอเพิ่นก็ได้วางรากฐานก็แล้วกัน ได้เคลียร์ปัญหาและมองว่า วงหมอลำเสียงอีสาน น่าจะเดินได้แล้ว น่าจะไปต่อได้แล้ว เพิ่นก็เลยอยากวางมือเนาะครับผม ซึ่งงานต่อจากนี้พี่น้อง ถือว่าเป็นงานที่น่าจะมีกำไรทุกงาน พี่น้องมองออกบ่ เพราะค่าใช้จ่ายหลักๆในการทำวงนะครับผมเนาะ กะเรื่องกะเครื่องเสียง เรื่องชุดอิหยังน่ะ นั่นคือจบไปแล้ว นั่นคือทางอาจารย์เอเพิ่นได้ยกให้ทางวงทางคุณแม่นกน้อยหมดแล้ว คือไม่มีภาระในตรงนี้ เกี่ยวกับชุด เกี่ยวกับเวที เกี่ยวกับเครื่องเสียงอิหยังเนาะครับผม ซึ่งภาระตรงนั้นทางวงและทางคุณแม่นกน้อยบ่ต้องรับภาระตรงนี้แล้ว ต่อไปก็เดินหน้างานที่มีอยู่ในมือ นั่นคือ น่าจะมีกำไรทุกงาน อันนี้ต้องตบมือสวดๆ ให้ทางคุณเออีหลีนะครับผม ถือว่าเข้ามาพยุงเสียงอีสานในวันที่คุณแม่นกน้อยเหมือนจะไปต่อไม่ไหวแล้ว คุณเอเพิ่นก็ได้มาพยุงไว้ มื้อนี้สามารถเดินได้แล้ว สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้แล้ว คุณเอเพิ่นก็ขอวางมือ อันนี้คือเหตุผลหลักๆ ของเพิ่น เชื่อว่าหลายคนฟังคลิปไลฟ์สดแล้วก็น่าจะเข้าใจทางคุณเอนะครับผมเนาะ บ่าวอีสานฟัง ขนาดบ่าวอีสานเว้าตรงๆ เราไม่ใช่แฟนคลับ FC ของเสียงอีสานยุคนี้ ฟังทางคุณเอเว้า เราก็ยังเข้าใจ และยอมรับหัวใจของคุณเอจริงๆ นะครับผมเนาะ ที่เขามาสานต่อ เขามาพยุงวงให้เดินหน้าไปต่อได้ในวันนี้ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ การที่จะเอ่ยถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะพี่น้อง บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ คุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ